หยุดรดน้ำทันทีแล้วจ้องหน้าพีท ลูกเอ๋ย บ้านนั้นน่ะเหรอ ครับป้า มีอะไรหรือเปล่าครับป้า บ้านนั้นเมื่อก่อนมีครอบครัวอยู่ แต่ลูกสาวของเขาผูกคอตัวเองในห้องนอนชั้นสองนั่นแหละ ป้าพูดจริงเหรอครับ จริงสิ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครอยู่ได้นานเลย คนสุดท้ายก็อยู่ไม่ถึง3 วันก็หายหัวไปกลางดึกเลย ไม่เก็บของตัวเองด้วยซ้ำ พีทหัวเราะแห้งๆ แล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง แต่ใจเริ่มไม่สงบ คืนนั้นเขาวางโทรศัพท์ไว้ เปิดบันทึกไว้ทั้งคืน ตอนตี 2เสียงเดิมดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้มีเสียงกระซิบเบาๆตามมา หนาว หนาวเหลือเกิน สะดุ้งลุกขึ้นมา เปิดไฟทั้งบ้าน แล้วเปิดเสียงบันทึก ชัดเจน เสียงผู้หญิงกระซิบราวอยู่ใกล้มาก เขาตัดสินใจเปิดกล้องมือถือวางไว้ตรงบันได หันขึ้นไปยังชั้นสอง คลิปที่ได้ในเช้าถัดมาทำให้เขาตัดสินใจเด็ดขาด ในคลิปมีเงาผู้หญิงผมยาวในชุดนักเรียนเดินลงบันไดอย่างช้าๆ แต่พอถึงบันไดขั้นสุดท้าย เธอหยุดแล้วเงยหน้ามองกล้อง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนตาย จากนั้นกล้องก็ดับวูบ วันสุดท้าย พีทไม่พูดอะไรกับใครเลย รีบเก็บของพอประมาณหอบใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้าน ระหว่างเดินผ่านบ้านป้านวลเขาเห็นป้ายใหม่ติดหน้าบ้านเขา บ้านว่างให้เช่าเดือนละ3,000แล้วในห้องหน้าต่างชั้นสองเงาร่างหนึ่งยังคงยืนมองตามเขาอยู่